မိဘထံထရဲကဂျင်ဖိုတီဗီစီငါလမန်ကိုခပ်တောင်းလာခိုင်ဒဲရှိဂါလမန်ကိုဂျင်ဖိုမုံတာနာမပြင်းစ ानि တဲ့ရူဒီမြူရှားမုံချွန်နီယံစန်နိဖဲမြစ်စ ినా ညျူးစ်ချန်နယ်ကွန်တမ်ဒန်ဆာမန်အရဲနမ်လင်တဲ့ဖရုံဟျန်ငိုင်ဖကန်မုတ်လုံမော်ရန်စုမုံချွန်နီကောမာရှာတဲ့မလူမချမရခုံးငါမအဲရအခောင်းရဇင်းငယ်မလီနေချန်လမန်ယဉ်ချင်းကွန်ဆီအမ်ဇောဂျင်ဖိုမုံကမရှာလခေါ့ဆာချန်စီဆုံဝဲရဲ ฉันยนนิยงจงดูลงครากลอยนางานะจะพอมุ่งเคียงมังตะจุสังเค็ตหิงนางกอนส่วนว่าอะไรเต็มไว้หมดเพนยันมานี่เลยการชิงชินเงและในมีสมจิมาได้ลำเพ็มุ่งตามดินานอรนั่นแหลิงยเนี่พร่องย็นไงพักกันหมุลุมวารสุมงชวนนี้ก็งาชาแทะมลุกมช่ามยากครุมงามาเร่ wara sup gnam shaniko namling kata phrom koyan ngai stami janwa sai rain na aten glua matu mulu masha the nga shrani phe misang wai lam <laughs> sonere phyan ma sa ma jo mach star broken phrom koyan wai diagram shaniko phyan koyane aten na wa sai them ren mulu masha matu misang wai shanga lu kha phe mung pin may latat <laughs> che lang toi lam gnam shanithe ni chepem sha la ngai go michina news tane de sundane re painam shaking mi jan ngai wara sup mire na gnam shaniko နမ်ကတအရှရကရဏရှိဘိင်္ဂိုင်းရှာ nga ယနမ်တာတူဝဆဲမဂျောမုံနမ်မလင်ကတာ nga နာတလိုင်နမ်တူရကရဲလမ်စနိုင်းအခုလိုတော်ရင်မပဲနေနေကြတာဒီလိုနေနေကြရင်ဒုက္ခရောက်ကြမှာဘိုးရတီတော်ရင်မှာကျော်ဖြတ်ဖို့မလွယ်ဘူးတက်ဆိုင်ရအဆိုးရတနာပေးကြရင်တော့ကောင်းမယ်ဖရွန်ကယနဲ့နီကနာအစကပါဆိုင်အမျိုးရှိလိုခောင်းမုံဖရွန်ကယန် nga ရတန်သာနမ်ကိုရှာအစခစီစုံလဲဝဆလမ်ချေလီဝိုင် ያ တဲ့ ንታ ကော ዋ ရစု म रेगता उनबंगुने शालफिनडपखिया एथे वारसुप इदुसेत तोखोमगाडपनीको क्रैनीथेपएखु सिनखतंगाई मसा मजो किनराम शानीकोम रेगदा बाय इनथांगवाना मदु मिसांगाई रेफेमोंगचेलुवाई बायना वारसुप मरेदे फ्यानमसालाचावाय एदेन मगामीदेमोंग माचता खोनखोंग याशिनी म्यनफनपोंपडपनीको <laughs> ลีโดลัอินซาล่าว่าเมเรนาไดการ์เซนจองเดชังนาตับชกรัดไวพังมัชดใชสมชิลงย์ชนีรัมทากก์คไเอพีดีเอฟป้งพงดับนี้เชกษัตริย์ปวยเบียนวานนาเมียนเพียนป้งพงดับนี้เมเรกอนไปถึงนุดมาได้แร่เมียนเพียนป้องพงดับนี้ระหว่าเมเรกอนปรุมัดไวพังเอเบรชตาสนุชยชนาเดกก์ละหว่าคุ้มใจยังเมเรดิญยังเมียนเพียนป้องพงดับนี้กำลังไปคมซาชมชุมมัดว่ามาไอ้เร่ตัว่าเชนีโรกูฮารออีท้อารม์สิจังทุนี่จะเรื่องเชนีบอกสิ ต่ส่เพมาาลจาง่ามสซาลามนียมาจอมราุบมเรชังกาลาวาคุมใสยังมกองบุมแต่เมเรขนะกินำชาคิงนำก็ชิมเมชระเด็รงก็ยังงามเอเร์ไปนาะลาวาไซเฟอริสตาชิกุยอสนะมกระเด็จขีสมดราทะมาราุบมเรกตากษัตไวบินลำง่ายชายิมเพียงกองสีก้อนจัดไฟตามบุงลีแทะปมจะครัดกษัตริย์มจออาศักคุณสนิทนิงเรยตังลบยากบังไมงวยว่าอาศักซีสมวันนาตาลลง่ายวันครูมาเดชแทะตัลละมมงเทนซาไวลำเจด่วย တ ayson bungni ta bomj khat ka sadaimajo kinamsha lo mlonggo misangna master program kon throng ko enwa ma ai mungre paina master shimni yasni mung piduset phongni go warazup re bom kaun <laughs> nam sai lokna an ta season phe 1010 nei wai re akangya singai mlinin chan leman nyamchen kongsem jo jingpho munggo macha lkhong sa jan si sum waire ยิ e ่งเพียงเท่ากังยาซิไงคิงกงกำลังไงนิงฟิริสต์ตับลลงไงอย่างนีก่อนคิงกงกุมงานนิงอิปุริจะคราจุงพวมึงก็ยิ่เพียจับเที่อุบุนามชานีามจอลสิ่งสมัยมึงชัวมรล่งส่ชิดกูงาเซ่เรยลามในงานยึดจดหมายกูนีส่งชาวเย่เจนไอพิพิยะจันกนาเจลุวัยสิ่มัยนี้ก็ลามเรเลสามงาชิมลีเทนุมเรครูชิมงาเรนสิาชสอุบุนร สิ่ Connie, ุมัยมบนยมุซาลามเจกบงลัมโกกะแยามจสิุสมัยมไรครุชิครเทะโลชุมไรนาะังนกบามโจสิุสมัยกน้ำปลคลองลชุมเชะมนไรมงอาชีสน็ดไรมันเป่นจับเชะชิ่ามบูนามชาเนยมจอมุ่งชวนีสิุสมัยพังนามาเยียมุซาลามนีกบอกับครไมกับสัครไมวันครูไสิงรีครูไมก้าบอมามจสิสมัยเชริมครูไม่เจนคำจาลามามจอสิสมัยนีเรื่องลำนดาร สักซีสมัยนี้ก็มุกลงเจมุกลงโลติคุณน่าพักกันกันราเกามรัยมงงาชิลง่ายน้ำปลาของโลติคุณน่าไว้หมอก็เมรัยสมชิมงาเจนั้นบ้าสมโลติก็หมกเกาน่าเมรัยคุณมงงาในเร่งามไอมึงชวนี่ซีสมวยมุกลงนี้ก็มันหมมันเจมูกาวมูเนื้มิชนาปูดาวชีกุเทตนไนนิชาเร่มึงตั้นดิ่งสตันสตันคูน่คิงกงกันง่าในฟิวอร์สต้าโปรลังงยาชนี้ก็คิงกงคุณมังงาในอีฟิวอร์สต้าคุณมังงายยาชนีจุครา ลูชกรินใจมุงชัวารยคิงกรูมงาซาครูชีมงาสิสุมวยไรน่ลูชกรินชยสิสุมัยนี่ก็รัคิมมิสมสมังไงลบิบอาชพังกนาเจลัไรเด็กน้องสามุ่งมุงจีงรักก็จ่าที่เพื่นนิ่งคาไปตสนับกาไปมัจมุงชวนี่สิสมวยไม่เป็นกตากินรามชานี่พิชฌาในลํากแฟ เอ็มเอ็นดีมาก่าคนไปชนะวัยล้ำง่าเชยเพจเจลุ่ยมื่ต้นไล่ไหวนี่เพจอริโจอักขลายล้ำชังกาสิมัดไซนีแทสเซียงไงบุ้งดัดขาดเสียงนามุงยาเดินดูข่าวใบส่วนไหวล้ำงาเชียเพจ g ü n d e ช่างไงกรมจิน่า뉴스ชานลเด็กส่วนไหนเรนน่าก็ง่ายมึงการเรีนจวงาพองอันเป็นชนามาจนน่าจะถึงแม้บุ้ัดขาดความเร็วนาวะครั้ละไอมาจอซีซีคำลาตัวนี้ยงซีรุงยุคไซร่น คัดอะไรกุมพรจะพันเพมงเอ็มด like ีเอพังเดสตอนได้เพ่ส่วนไหมันเป็นงดได้พังสนัดกับเอ็มจอสิมาได้มงสวามไรกลัวลุ่มเอมกวยม่ยังจริกเพ่เอ็มดีเอกินวังกลิตรได้ยาไวเรเช็คุมปัดไตสระทะมงพังเดจานทุนนำมตูมีครูมยาไวเพเจริญไวอริจอยลัมเพ่สงนาอริจอยลัเพ่มงชวานี้ชองก็กลัยานั่เพ่มงชวานี้สอดูมดัดลำยืนลำสอดอนได้เพ่เจริญไวจานทุ่นนำมตูคุมปัดไตนำนิมขะมายันก็ โกังดับก่อนจะทูงไงมาจ่อมาเกลือเย็นนามเรกอมตฏิพงช่างมชานีมาจต่างมงานิสานิสัตุนิ่งขับไอชะกระสุกกรองอชัยคัดวันาโกังดับก่อนสนัดเทกับวยมาจ่อมงชวมเรครุอสักซีสุมน้ำเรครุขลครมวยเร่กระซับเว็บยินไงมิจินาเทพักันลำติยังก็ไงมเรคันนากินามชานีพรองเวยเย็นไงลำเจลิไอ မချင်တာဖောက်ကန်လမ်းကောမဟုတ်ပင်ၸောက်သူနမ်ယာကမောခွန်ဆိုင်စုပတ ాయి ငင်အောင်ဆိုင်းပရာၸောက်ပြနမ်တိန်တဲ့ပျောက်အောင်တိုင်မရီနီင ାଇ ရရင်နာကင်နာမရှာနီပรงယင်င ାଇ ရိဖဲစုနိုင်ကမောမရီနာကင်နာမရှာနီမေပရိစ္တာခွန်လီယားရှနာကျေကောပรงကိုယင်ငါရိုင်လမ်ကမောကင်နာမရှာလောင်ငိုင်တဲမတုမခိုင်လူဝဲကင်နာမရှာလောင်ငိုင်ကိုစုနိုင်လောလုံးတူနီကောဖောက်ကန်တက်တဲလို့ပြော ရောမနမ္မေယံချေရှိေရေယျေစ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 ိေရေယျ แต่อนางคนที <interfer es> ่เนี <society> ่ยนี่กน่าเบื่้นกูจงคะแนนนี่ร่มนองอาวนะนกูจงว่าพิงตุ๊บในตรงอันชอบมีเพียงกองศีก็ก้าไม่มากาก่อนเพียงมันลังไงเชน้องรดกินรามมากรก่อนเพียงมันลังไงเช่ยองกุนคิงมีดำล้ำเช่พักกันกินราเฉ่เพียงมันชูง่ายลำสุนัยเร่มมิชินาพักกนรลำเดีย่ยวมีเพียงกองศีก่อนเพียงมันชูไหวมาจอแล้วข้องมาการับนี้ก็มิจินาพักกนรลำเพปปตายลำเจื้อวยเอพริชตาคุ้มเรียาชนี 아멘과 함께 와이 멤피는 잡채, 캐야피디아 평평잡니 무우, 벤메리코가 사보이레자르나, 벤라이와이래. 피난이용 중 루룽크로야나 아나, 진포무킹망드주, 설랑케팅낭곤, 순화레이뎀, 와이모 피난마니, 레카셴첸잉 레닝미 수무지마자래. จึงพบมุ่งต่นัเพียงยันตบางนีชาง่ายจงมาในยงดูไอศราเกาะจงลูลงคายงเข็นและจังตาใหญลำจึงพบมุ่งมีเพียงกองจีเข่งบางเดียสละเชื่องนั้นก็ส่วนไเรติมไวมุมเรกบานัเพยงยันตบางมลิชิล่องก็สูงง่ายจงมาเมเรมสมซาจันก็แต่การสิ้สินเดินหนีสมาจีมาเซเรแตบางไงมเรเชมเรเรมก็กรบยินคันไงจงนีทะจงมาโลมาแต่เชะแต่การสิ้ก็โลไอมจดจงลูลงไอชาครึ่งเกาไรเร่ลำน้องเข็เพียงยันตบางฤิ์คำก็สุนัย စံခ <laughs> <laughs> ျေရင်းကြီးမကြည့်မလဲဂါရန်ကရာစံချေကိုကောင်းမီကိုဘုံလီဂလိုမတ်အဲဇွန်နီလေးအေးပြေခုရဲမတယ်လားဘာညောင်းစာကြောင့်တောက်လိုနာမတော်ငိုင်းလမ်ရှိကူသာရတ်လုံငိုင်းကုန်ရဲမနူနီယလပန်းမယက်အမြွမ်မြွတ်မကြဖျံရန်းမနီယလိုင်ကာရှင်အခေါ်အခန်းစုံမချီဝိုင်ရိုင်းနာတနင်းမောင်မနီယောင်လိုင်ကာရှင်လူနာမဆာငိုင်းလမ်ချူနိုင် Dazon la ka shring ning learning me sumachi ma tai ma ni cha daning chong bai lung nam do chin ngai ni ka angku pinga se re the lom long go latha sang chong lung rana ma ni re phe mong che lu wai cha chu ni no ma re tin dan ni lung ma re e dazon de ni re ma ka la nga sani na mu tu jao mo chong lung mi wai adin mong chong lung la mai jo chong ma khwe le le yi เกษตรป่อยเลืจ่าละนาบินไว้พังมุ้งติงทางไงจงมาในยงจงลูลงนามาัวมุ้งต่อกองศีอสุยะอุพงคุณนาชกกลองไงลำจึงพอมุ้งยันพยียงกองศีเข็งมังกระจุสลังแข่ทิงนั้นก็มันยิ่งน้ำมีสตาคุณของยาชนิดทัมิชินาน,นิวส์จันในเด็สุทนทีไรไว้เร่จุดสตาบอป็สมบัติสี่ว่าจงพกนั่นเลยบุญจอ ကြ <re bekannt S 2> <usion> ေ extent, ာဘာနိကြောမြောမလူတို့ခါမနာကောအဲရှိကုတော်ငါအန်ဒယသိညန်နှစ်ဖက်ပုံစံတဲ့ငါစရတဲ့နိအကြောကြောမြောလူတို့ခါမနာယောကဒခုကဲတာယောကပလာနာကို ပြရန်တပံဖက်ဝေအော်နေမရှောက်ဘာနီချက်ကနုကဝါနီမုံမာနီဂျောင်လူလုံနာမတူတန်တီဒန့်တပိုင်ချစ်ကွတ်ဝိုင်ရဲတယ်။ဂရာခုမုံအန်ဆမ်ဒူမတဲမဆာမချောမာနီလက်ကာရှရင်းနှင်းလင်းမီဆူမချီမဆယ်ရဲလမ်ဆူနိုင်ကနုကဝါနီခုနာမုံမာနီဖက်ကကာဂျောင်တဲ့သော့နာမတူချာကုံထော့နွဲ့ချ ாங்க ာမူမဆန်ဇေမတန်လဒိုသာနိချန်အိုင်လမ်နီယာမချောပြရန်တပံကိုအရှရှင်နုငါငါရဲဖက်နာချဲလူဝိုင် कि या मान ना मु सांग ए लम गोलो लो रम्मा नि रे मुचो जोंग सा जोंग वान नि इनु बलो यांग गो मुंग सा थें म सांग खबे रे मुचो शिंग डोंग नम नि इनु ना पे मुंग सांग शालो लो यु मु न ना पे मुंग सांग दे नाइ समथे मुंग जोंग युंग ना अतेन था जोंग मुलुंग चांग गो छिन ना प्लाट नि 10 मत ना पे मुंग ए अंदे बुंग क्वानी गो गाई गो सांग ए खु ไว้มมเรกบานาัถสังจงแล้วคงเพก่อนเหมอนเชียงกังซีก่อนมเรกบ้าเพื่มาตุจุ่มคังไตมาสาเรมัจ้จงพอยาวไวเรดิมชิมลุ่มลำอะมัโจ้สาลุงไอจงมาอันลอยเรดเพเจิ้ไว้ไว้มองขันปลามินถินมาใครดึงดงโตดิงยางนามเรนี่เร่ละบันน้องเคียงมปอนหังเกาเองการฮังบูกุยทุเทแคคันยางแต่มเรนีชักพยันเตบางมือลิชุดของพวตานนาไม่ชาแม่หมุนของจันชิ้งามายเร่พยันถิงก็คิงของของสาวกไว้มอมเรกบ้าเช่มเรียกบ้านมกเอากร ဝင်နေနာမတ်တားစင်ယက်စနေပင်ဝိုင်ခရအေပုံပုံတပ်နီချက်မြန်ပြန်ကောင်းစီနီရလပရန်ပင်နေမချနာမချောဖရုံကိုယန်ဝါမဲရီဒီဇင်နာည ्यू ဇ် जान ေရဒီဗီစီကလမောင်ဖဲခပ်ဒတ်ငိုင်းနူဝဖုနောင်းနီယောင်းငွေပြော်ခမ်းသာငါမြင့်ကလော